สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีทำหมูสามชั้นทอดกระเทียมอร่อยๆง่ายๆมาฝากนะครับวิธีนี้น้ำมันไม่แตกกระเด็นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากหมูสามชั้นนะครับ แป้งข้าวเจ้านะครับกระเทียมโขลกสำหรับเจียวนะครับน้ำเย็นครับน้ำปลาครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลครับผม กระเทียมสำหรับหมักนะครับแล้วก็พริกไทยเม็ดโขลกนะครับรากผักชีโขลก มีเท่านี้นะครับส่วนผสมเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับโจ๊กจะจิ้มที่หนังหมูก่อนนะครับวิธีนี้จะช่วยทำให้เวลาที่เราทอดนะครับหนังหมูไม่แตกออกมานะครับ แล้วก็รสชาติเครื่องหมักเราจะซึมเข้าไปที่หนังหมูด้วยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบกินหนังหมูอยู่แล้วนะครับสามารถลอกออกได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้น ขนาดก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งถึงสองเซนนะครับความหนาของชิ้นหมูนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าถ้าหนาเกินเนี่ยมันจะค่อนข้างสุกยากนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มหมักกันนะครับ น้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไปได้เลย ผงปรุงรสนะครับ พริกไทยเม็ดโขลกนะครับ น้ำปลาครับ รากผักชีโขลก กระเทียมโขลกครับ ใส่ลงไปนะครับแล้วก็คลุกเคล้านวดด้วยมือนะครับ คือใช้เวลานวดประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีนะครับให้เครื่องมันเข้าแล้วก็เนื้อหมูมันนุ่มลงไปด้วยนะครับ นี่นะครับได้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำเย็นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ นวดไปเรื่อยๆก็ได้นะครับถ้ามีเวลานะครับจะช่วยให้หมูนุ่มแล้วก็เข้าเนื้อด้วยนะครับเสร็จแล้วก็หมักไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เสร็จแล้วเราจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับกระเทียมที่โขลกไว้สำหรับเจียวนะครับเอาลงไปเจียวได้เลย เราจะเจียวก่อนที่เราจะทอดหมูสามชั้นนะครับเพื่อให้น้ำมันมีกลิ่นหอมของกระเทียมด้วยนะครับ นี่นะครับคนบ่อยๆนะครับตอนเจียวกระเทียมจะทำให้เหลืองทั่วถึงนะครับเราตักตั้งแต่ยังไม่เหลืองมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเย็นลงสีมันจะพอดีนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็พักไว้จนเย็นนะครับ เสร็จแล้วนำหมูสามชั้นที่เราหมักไว้นะครับ ลงไปทอดได้เลยครับ ใช้ไฟกลางนะครับทอดไปเรื่อยๆนะครับ พอเนื้อหมูสุกแล้วเนี่ยเราถึงจะเร่งไฟแรงนะครับเพื่อให้สีเข้มประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้มันสะเด็ดมันด้วยนะครับ แบบนี้เลยสีประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะตักมาให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็พักไว้จนเย็นนะครับ นี่นะครับหน้าตาน่าทานแบบนี้เลย เวลาทอดน้ำมันจะไม่กระเด็นนะครับวิธีนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ขนาดพอดีคำนะครับ จะสังเกตว่าเนื้อข้างในจะยังดูนุ่มๆฉ่ำๆอยู่นะครับ ข้างนอกจะกรอบเล็กน้อย นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ไม่แข็งนะครับ จัดจานเรียบร้อยเราก็จะโรยด้วยกระเทียมที่เราเจียวตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เพื่อเสิร์ฟนะครับ เสร็จแล้วง่ายๆนะครับ หมูสามชั้นทอดกระเทียมในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ อัตราส่วนเช่นเคยนะครับ โจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆครับ วันนี้โจ๊กต้องไปแล้วขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับผม